ดีกว่าถึงจะมาทำผลิตภัณฑ์นี้ด้วยกัน
ก็จริงๆมันเริ่มจาก เราเหมือนว่าพอเราสนิทกันมาอยู่กันมา พักหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราโตอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าจริงๆเราโตมาด้วยกันแล้วเราก็เหมือนประสบความสำเร็จร่วมกันในหลายๆด้านอะไรเงี้ยในวันที่จริงๆแล้ว ผมไม่อยากหาธุรกิจอะไรทำสักอย่างหนึ่งอยากทำกับเขาเพื่อที่ว่าเหมือนกับว่า เราอยากจะมีมันมีความสำเร็จในด้านนี้ไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพีพีเขาก็รู้สึกว่าจริงๆผมเป็นคนที่
ครับ
เหมือนมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวปากอะไรเงี้ยจะชอบโดนแซวเรื่องแบบปากแตกบ้างปากไม่ดีอันไม่ใช่
ปากแห้ง อ่า อันนั้นบ่อย
อะไรอย่างนั้นไป <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวกับ การบำรุงปากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการเหมือนกับว่าเราก็มาคุยกันรวมถึงว่าก็ไปหาชวนพี่ๆคนอื่นๆมาทำอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือน develop concept ทำ branding ของ Caremate ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรที่ออกมาเหมือนให้ผู้บริโภคอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่ เหมือนเรานอกจากว่าเราไม่ได้แค่ขายของเขาแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราเหมือนเราอยากจะมอบสิ่งเนี้ยมอบสิ่งดีๆให้กับเขาไปด้วยมันเหมือนกับว่าเป็นการเหมือน ดูแลกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าได้ชอบคำว่า Caremate Caremate ก็คือตรงตัวเลย care ก็คือดูแล mate ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันเป็นเหมือนกับว่า
เมดก็คือเพื่อน
เป็นตัวแทนของความห่วงใยกันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นตัวแทนของเราสองคนว่างั้นเถอะ
อ๋อเราดูแลกันตลอดอยู่แล้ว
เอา reference มาจากไหนอะตัวผลิตภัณฑ์นะที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้
ก็ที่จริงมัน อยากทำให้มันดูมีความเป็นมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยเป็น line product ที่เป็นสีพาสเทลเลยมีสีเขียวด้วยสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ inspire มาจากแบบสีพาสเทลเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคือคนที่ใช้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้เขาเลือกผลิตภัณฑ์เราจาก ให้มันดูน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้ครับ
ส่วนผสมมันเป็นออร์แกนิกหรืออะไรยังไงสำหรับ
แล้วอย่างนี้
อะไรนะฮะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ส่วนผสม ingredient ต่างๆเฟ้นหามายังไงมันพิเศษยังไง
ส่วนผสมเป็นออร์แกนิกครับผม
ก็
หลักๆ3อย่างเนาะ
อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก็หลักๆ3อย่างครับก็จะมีเบต้ากลูแคนครับผมแล้วก็มีไฮยาลูรอนแล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้าย
ได้เลย
วิตามิน E ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารประกอบหลักในทุกๆ product ของเราก็จะมีIntensive Lip Mask แล้วก็มีLip Serum
แล้วก็ lip glow
แล้วก็ Lip Glow 3 ตัวนี้จะมี 3 ตัวนี้เป็นเหมือน core ingredient อยู่แล้ว แต่ว่า แต่ละตัวอื่นๆก็ยังจะมีตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยอย่างตัว Lip Serum เนี่ยจะมีไฮยาลูรอน
คูณ 3
คูณ 3 บวกกับ
ก็จะเข้มข้นขึ้น
ใช่บวกกับรากมัลเบอรี่ที่จะช่วยในเรื่องของ ความคล้ำของสีผิวปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะดู bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ Intensive Lip Mask เป็นเทคโนโลยีอะไร
ฮะ Intensive Lip Mask ใช่ไหมครับผมก็ที่จริงมันจะช่วยที่คือคนจะติดว่า sleeping mask เนี่ยต้องใช้ตอนกลางคืนแต่ว่าตัวเนี้ยเราพยายามปรับมาให้ใช้ตอนกลางวันได้ด้วยสำหรับคนที่ปากแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือความพิเศษของมันครับ
ครับ
กว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละตัวใช้เวลาศึกษานานขนาด
นานครับจริงๆจริงๆโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกว่าเราเริ่มคุยกันมา
เริ่มก่อนที่จะมี product เป็นของตัวเองแยกด้วยครับ
คืออันเนี้ยคืออันแรกเลยครับจริงๆก่อนที่พีพีจะทำ Color Culture ก่อนที่ผมจะทำไปเท่าจริงๆอันเนี้ยคือการคุยกันก่อนเลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะด้วยเรื่องของเหมือนกับว่ามีพี่ๆคนอื่นด้วยมีการมาทำร่วมกัน
มีทีมอื่นๆด้วย
มีไอเดียแล้วมันก็เหมือนกับว่าใช้เวลาที่นานกว่ารวมถึงสเกลด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดให้มันเรียบร้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่างบก็สูงด้วย10 ล้านบาทนี่คือจริงใช่ไหมคะเนี่ยเออ
กับการลงทุนรอบนี้อะไร
ก็สูงครับคือทำ
เออ
cosmetic ทำสเกลนี้ก็อาจจะสูงกว่าที่เราทำที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เราอยากทำอะไรเราอยากทำให้ดีที่สุดมากกว่า
ใช่แต่เราก็ตัวเล็กตัวน้อยครับไม่ได้แบบโอ้โหยิ่งใหญ่
อืม
เออ
ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
พอได้ใช้เองลองเองแล้วยังไงฮะแต่ละคนปากหวานใช่ไหมพีพีเขาปากหวานขึ้นไหมคะ
ยังไง
เออ
ปากอาจจะนุ่มขึ้น แต่ปากหวานไหม ก็จะปากไม่ดีเหมือนเดิม
ไม่ได้เกี่ยวกับ product ช่วยไม่ได้อันนี้แก้ไม่ได้
แซวแซว
เออ
เลิศไหม
ครับ
บิวกิ้นเราบิวกิ้นเราพีพีเขาเป็นยังไงบ้างครับ
กลัวไหมเออ
ปากดีเหมือนเดิม
ปากดีเหมือนเดิมเออ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะเขาพูดของเขาเองนะ
กลัวไหมว่าทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดอะ
ก็จริงๆผมว่ามันคือการเหมือนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันแหละนะคือผมรู้สึกว่าคือในอนาคตเราอาจจะเหมือน
อ่า
มีการมีงานแยกย้ายกันไปหลังจากจบแปลรักหรือเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครจะแบบมีโอกาสได้มาเจอกันหรือเปล่าการเหมือน
อ่า
ที่เรามาทำธุรกิจร่วมกันลงทุนร่วมกันมันเหมือนกับว่าอย่างน้อยเรามีสิ่งเนี้ยที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ได้ทำอะไรสำเร็จไปพร้อมๆกันอย่างหนึ่งอะไร
อืม
แสดงว่าเรามั่นใจว่าทำแล้วจะไม่ตีกันแน่นอน
อย่างเงี้ยมากกว่า
เออมันมีเรื่องเยอะ
ถูกไหม
โอ้ผมว่า
นะ
เออ
มันก็คงมีบ้างแหละแต่ว่าหมายถึงเรา
เออ
นอกจากเราเป็น partner ทำธุรกิจกันเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงแล้วเราก็เหมือนกับว่าดูแลกันด้วยผมว่ามันอาจจะทำให้เราจูนกันแล้วก็เหมือนมี vision ที่ตรงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
แต่ตอนที่เริ่มทำไม่ได้คิดใช่ไหมว่ามันอาจจะมีรุ่นพี่หลายคนที่สนิทกันมากแล้วพอเริ่มทำปุ๊บอาจจะแบบ
ทำธุรกิจด้วยกันเออ
มีปัญหาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดที่มันต่างกันเลย
มีกังวลเรื่องตรงนี้ไหมไม่รู้ตอนที่จะทำครับ
ก็จริงๆจริงๆเท่าที่ทำมาพี่ๆทุกคนก็น่ารักมากแล้วใช่ใช่แล้วก็เหมือนว่าเราดูว่าเอ๊ะแต่ละคนแบบ
ที่จริงน่ารักมากๆครับใช่
เขาอยากจะมาทำเขาแบบมีเก่งเขาเก่งตรงไหนเขาจะช่วยอะไรกันแล้วมันเหมือนเราเป็นทีมเดียวกันมากกว่าแล้วก็เหมือนช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดช่วยกันแบบเราให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเราทั้งคู่แบ่งกันลงตัวหรือเปล่าว่าใครจะดูแลส่วนไหนอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
เออ
ก็จริงๆมันก็จะมี part ที่
ที่แบ่งกันอยู่แล้วครับ
เราและพี่เหมือนทีมก็จะแบ่งrole and responsibility กันแต่ว่าหมายถึงจริงๆแล้วผมว่า ในยุคนี้การทำงานมันเหมือนเรา มันไม่ได้มีแบบstructure ที่มันเป็น top down แล้วมันเหมือนตอนนี้ทุกคนมันเป็น horizontal หมดแล้วเรามีอะไรเราคุยกันได้เราแชร์กันได้เราช่วยกันได้ตัวเราเองก็ลงไปช่วยตัดสินใจใน detail ที่มันอาจจะแบบ ปลายปลายสุดๆอะไรเงี้ยรวมถึงเราก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเหมือนกับว่าช่วยกันตัดสินใจในทุก ๆ เรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องของตลาดนะครับพีพี-บิวกิ้นมองเป็นเอาตลาดในไทยก่อนหรือว่ามองแบบไกลต่างประเทศด้วย
ไหมอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับต่างประเทศเราเยอะนะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็มีมองไว้ทั้งในไทยและต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะจริงๆก็จะมีพี่คนหนึ่งในทีมที่เขาช่วยดูในเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพอตอนที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเรามองจากการที่เรา มองตลาดไทยก่อนแล้วก็เหมือนว่าแต่ว่าอันนี้มันก็เป็น opportunity ที่เหมือนมีพี่ๆเขามาคอยช่วยดูหาโอกาสให้อะไรเงี้ยครับ
เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพของเราสองคน
สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพครับเล็กๆครับ SME ครับผม
เออราคาน่ารักไหมคะราคา
ราคาน่ารักครับ ราคาน่ารักครับ
น่ารักครับราคาน่ารัก
ทุกคนสามารถจับต้องได้ราคานี้
จับต้องได้ครับจับต้องได้ไม่
ก็อย่างตัว
แบบยิ่งใหญ่
sleeping mask เนี่ยครับก็ 650 ตัวเซรั่มก็ 550 ตัวที่เป็น lip glow ก็ 450
โอ้โห นี่คืออะไรฮะ
แล้วก็มีเป็นเซต
คุณภาพเยอะขนาดนั้นราคาขนาดนี้
อ๋อ แล้วแต่
แต่ว่าคุณภาพดีครับ
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงคะเปิดขายยังไงเป็นออนไลน์หรือว่า
ก็จริงๆ จะเปิดขายวันแรกเนี่ยวันที่ 24 ธันวานี้ครับ จะเปิดขายทาง Facebook ก่อนครับผม แล้วก็ ในปีหน้าเนี่ยวันที่ 4 มกราก็จะเริ่มลง e-marketplace ก็จะมี Lazada แล้วก็ที่อื่นๆอะไรเงี้ยครับ
ก็ติดตามกันได้นะ
ใช่
เตรียมของไว้พร้อมนะเผื่อแบบว่ายอดขายมันทะลุทะลวง
ต้องดูด้วย
ไม่
ปีใหม่ก็ต้องมีของขวัญปีใหม่
อ่า
อีกเรื่องหนึงนะ
พูดถึงเรื่องที่แบบว่าไปออกรายการ
ให้สัมภาษณ์
พีพีออกรายการ
เป็นคนคลั่งรักถึงกับยอมตายได้ คนก็โฟกัสไปว่าคนนั้นใครเอ่ย
พูดเล่นไม่หรอกข้างรักตายได้ก็คือบอกว่าพูดเล่นเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ารักใครก็รักครับ
แล้วรักใคร
อะไรนะ
แล้วรักใคร
รักใครก็รัก
คุณพ่อคุณแม่
พูดไปนะ ได้อันนี้ได้
เห็นกระแสแฟนคลับไหมว่าเขาโยงว่า
โยงไปหาใคร
ไม่ผมว่า เรารักกันอยู่แล้ว ก็จริง ๆ หมายถึงว่าเราอยู่กันมาขนาดนี้เราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ ถ้ารักนี่เดี๋ยวให้
โยนให้แทนเลย
รักใครต้องให้ Caremate นะ
เออ
ใครขออีกแล้วว่าโถ
กระเทยเกิดไปไม่ถูก
แต่จริงๆแล้ว ความรักก็คือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ความรักของเราก็คือเป็นเรื่องความสำคัญที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพี่รู้สึกว่ามันก็ในชีวิตเรามันมีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้านมากความรักก็คือส่วนหนึ่งของพี่เหมือนกันเหมือนมันสอนพี่ด้วย มันทำให้พี่เข้าใจคนมากขึ้นด้วย
เหมือนวันนี้ให้สัมภาษณ์แบบพี่แบบว่าเหมือนพี่เป็นคนละเอียดอ่อนกับความรักมาก
ครับ
อะไรเงี้ยเรา sensitive มากเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นคน sensitive ครับอย่างเวลาเหมือนความรักเงี้ยมัน ที่จริงรวมถึงแฟนๆด้วยรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยพี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าพี่อยากดูแลคนรอบๆตัวพี่ให้เขามีความสุขมากที่สุด ก็เลย sensitive
ถ้าเจอความผิดหวังจะไหวไหมพี่ถ้าเกิดเราเป็นคน sensitive กับความรักขนาดนี้
ก็เจอความผิดหวังจะ sensitive ไหมใช่ไหมครับก็คงอาจจะมี fail บ้างอาจจะมีเศร้าบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือน ชีวิตอะเนาะมันหลาย ๆ เรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะครับเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งมากกว่า
ที่เราให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ไปอันนั้นมันเป็นมุมมองความรักของเราตอนที่สมัยแบบ
17
17 18อย่างตอนนี้เองมุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปไหมพีพี
ก็ยังคลั่งรักเหมือนเดิม
ให้บิวกิ้น confirm
เปลี่ยนไหมดูแล้วเหรอ
อะไรนะ
ดูแล้วเหรอ
ดูครับดู อยู่แล้วเราก็ต้องติดตามผลงานกันเลย
แล้วมุมมองความรักของบิวกิ้น
พี่กินเป็นไงบ้างพี่กิน
หนูทุ่มเทไหมหนูทุ่มเทไหมหรือ
ความรักเหรอผมว่า สำหรับผมนะผมแทนค่ามันเป็นความสุขมากกว่าเรามีความสุขที่เราจะได้มีความรักแบบไหนทำอะไรกับความรักหรืออะไรยังไงผมว่าทุกอย่างคือขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขแค่นี้ก็พอเราจะรักอะไรก็ได้แบบไหน
แต่เมื่อกี้เราแอบสะดุ้งนะที่พีพีบอกว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม
ไม่เหรอครับ ไม่เหรอ
แต่พี่กินจะเป็นสายยอม
อะไรนะ
จะเป็นสายยอมใช่ไหม
นี่พี่เป็นคนมองขาดนะเนี่ย
ข้างหน้าไงข้างหน้ายอม
ข้างหลัง
คน
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ฮะ
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคย
อย่างนี้พีพีเป็นคลั่งรักแล้วบิวกิ้นเป็นคนคลั่งรักด้วย
อะไรนะฮะผมเป็นคน คลั่งการทำงานแล้วกัน
ทำไมอ่ะมันก็ไม่ balance
เป็นคนรักการทำงาน
เขาไปกันได้เนาะ
เรามีความสุขที่เราได้ทำงานไงได้มาเจอพี่ๆใช่ไหม
อย่างพีพีคะนิดนึงค่ะราชินีภูเก็ตเราได้ยินฉายาหรือยังคะหลายๆคนยกให้
กับทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดของเรา
ทริปล่าสุดที่ไปกับพี่เจพี่เหน่
ที่เขาไปเป็นคู่กันหมดไง
เพราะเขาไปเป็นคู่ไงเราอยู่ไปคนเดียวเราก็ต้องโพสสู้ไปเลย
รูปเราออกจากเขาเป็นคนแบบว่าปังอยู่นะ
แต่เราก็ใช้เขาถ่าย
แต่เราไม่ตายนะทริปนั้นเราไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย
รู้สึกว่าเราเด่นสุดไหมครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเด่นสุดหรอกครับแค่รู้สึกว่าพอ ก็มีความสุขมากกว่าที่ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่จริงถ้าไม่ไปภูเก็ตกันเราก็นัดเจอกันที่นี่อยู่แล้วกรุงเทพอะไรเงี้ยครับผมก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
ทำตัวให้สมเป็นซีนแบบราชินีภูเก็ตอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ย
อยู่ center
center ไปเลย
เราบิวกิ้นเห็นภาพแล้วเป็นไง
อะไรฮะ
เห็นภาพแล้วเป็นไง
ดีครับดีครับ
ไม่เรียวไม่เรียวในมือสั่นบ้างไหม
อะไรนะฮะ
ไม่เรียวในมือสั่น
ไม่ครับเขามีความสุขแบบไหนก็ให้เขาทำไป คนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะ
ไม่แซวเหรออย่าถอดบ่อยอะไร
ไม่มันสิทธิ์ของเขา
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ไม่ผมไม่ค่อยไม่ให้ฟังนะ
แล้วเราไม่ไปกับเขาหรอทริปนั้นนะ
ผมติดสอบ เดี๋ยวผมก็ไปทีหลังไง
เอาไปทริปหนึ่งอ่ะบิวกิ้นที่ไปที่พังงา
ใช่ไปพังงาแล้วก็ไปภูเก็ตด้วยครับใช่
อ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องเรียนนิดนึงเหมือนก่อนหน้านั้นมันเคยมี plan จะแบบว่าไปเรียนต่อหรืออะไรยังไง
ครับ
ยังพับโปรเจกต์ไหมหรือจะไปต่อหรือยังไงลูก
ก็ที่จริงพี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับว่า plan ในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมก็ต้องรอดูโปรเจกต์นี้ด้วยที่พอตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม set up อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันด้วย แล้วก็เรื่องงานด้วยครับ
เออจริงๆเอางานเป็นหลักเอางานที่นี่เป็นหลักก่อนใช่ไหมลูกตอนนี้
ครับผม
เออจริงๆยังมีความแบบอยากจะไป go ไปเรียนไปอะไรอย่างนี้อยู่
อยากไปนะอยากไปครับ
จะไปด้วยกันหรือว่า
ก็จริงๆยังต้องดูก่อนว่าหมายถึงจริงๆอย่างตัวผมเองผมก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องความสนใจในการเรียนเลยจริงๆก็ยังมีเปลี่ยนบ้างหมายถึงว่าเราสนใจจริง ๆ เราคิดว่าเราอยากไปเรียนแหละแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะอยากไปเรียน finance หรือว่าสักพักหนึ่งเฮ้ยเราอยากจะไปต่อ marketing เหมือนเดิมเฮ้ยตอนนี้แบบเริ่มไปทำ management อะไรเงี้ยพอเหมือนเรายังไม่นิ่งเรื่องคอร์สที่เราจะไปอะไรเงี้ยเราก็ยังเหมือนกับว่าไม่นิ่งเรื่องที่ที่เราจะไปด้วยอะไรเงี้ยว่าที่ไหนมันเด่นยังไงอะไรยังไงเทอมมันเปิดยังไงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอ
เป็น plan ในอนาคตไปก่อนเนาะ
ใช่
แฟนคลับสบายใจได้อยู่ไทยอีกหลายปี
น่าจะอีก
สักพักครับ
ครับครับ
ก็รอให้
จริงๆถ้าจะไปเรียนพร้อมกันเลยไหม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ตั้งใจ
ใช่แต่ว่าคือผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครแบบอยากเรียนวิชาไหนศาสตร์ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนว่าบาง U มันจะแบบเด่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไปทั้งทีก็อยากจะไปเรียนเหมือนที่ที่แบบเราอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตย้อนไปเรื่องทริปเมื่อกี้
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นแป๊บนึง
ยูเทิร์นกลับมา
กลับนิดนึงเพราะว่าทริปนั้นเป็นทริปกระชับรักของเจเจ
ต้าเหนิงพี่ที่เรารัก
เอ้าเขาก็ชับรักกันเหรอเขา
เขามีข่าวทะเลาะกันไง
เอ้าเหรอ
เรารู้เรื่องไหมเรา
พูดตายแล้ว
เจเจกับต้าเหนิง
ทะเลาะกัน
เขาบอกเป็น
เห็นข่าวไหมเห็นข่าวไหม
เหมือนเราเป็นตัวกลางเหมือนเราเป็นตัวกลาง
ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ
เออ
เขาไปก็จับมือกันตลอด
confirm แล้ว
ก็ยังหวานเขายังหวานกันปกติ
น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
จริงๆเรามีแซวเขาบ้างไหมครับคู่นี้กับข่าวคราวที่เกิด
อาจจะมีรำคาญบ้างนิดหน่อย เราไปคนเดียว
อันนี้ฝากบอก
เออเราบอกพูดให้ใครได้ยินนะพี่พี
ขอถามนิดนึงค่ะ อย่างเพลงหากที่ร่วมกับพี่ตู่เนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เพลงหาก
อ๋อ ก็ดีจริงๆอ่ะผมวันนั้นเหมือนวันนั้นผมทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าพี่เมษาผู้จัดการผมเขาก็บอกว่าเออเหมือนว่าพี่ตู่เหมือนชวนไปทำ cover ด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนจริงๆเราดีใจมากนะเพราะว่าเรา
ทวิตเลยนะวันแรก
อะไรนะ
ขึ้นเทรนด์ทวิต
ใช่ผมดีใจมากเพราะว่าเหมือนพี่ตู่อ่ะเหมือนเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็ชอบสไตล์การทำเพลงเขาความเป็น soul หรือว่าวิธีการร้องของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเรามีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาเราโหเราดีใจมากจนไปถึงวันที่อัดอะไรเงี้ยพี่ตู่ก็คือช่วยผมเยอะมากแบบเหมือนกับว่าเขาให้เกียรติเรามากๆอะไรเงี้ยเขาให้อิสระเรามากแล้วเขาก็เหมือนกับว่าช่วย support สอนอะไรเราเยอะมากรวมถึงวันที่แบบไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยพี่ตู่น่ารักมาก
พี่ตู่ก็ชมเราว่าเราร่วมงานด้วยแล้วน่ารักมากๆเราเป็นเด็กที่น่ารัก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตู่ครับ
เออลูกพี่ตู่เขาเขินเราด้วย
ลูก
ลูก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 
น้องลิสา
อ๋อ
พี่อธิบายสะกิดหน่อยเร็ว
วัน วันนั้น ผมเจอน้องน้องเขาแบบเขินมากเขาแบบไม่กล้ามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่น้องน่ารักมาก
โอเค สุดท้ายสวัสดีปีใหม่ Happy New Year หน่อย
ฝากผลิตภัณฑ์ Caremate อีกทีนึงลูก
ครับผมก็ยังไงพวกเราสองคนนะครับฝาก Caremate ด้วยนะครับ ผมจะวางขายวันแรกนะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Facebook ของทาง Caremate Official นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทาง Caremate Official ได้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเหมือนคุยกับพี่ๆกับทุกๆคนอีก ก่อนที่จะข้ามปีนี้ไปหรือเปล่าก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่พี่ๆทุกๆคนแล้วก็ทุกๆคนที่ดูอยู่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับ
แฟนคลับ
พี่พีพี่พีอวยพรหน่อย
กับแฟนคลับนะฮะ
ครับผมก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกๆคนนะครับ ก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยคิดอะไรก็สมหวังนะครับ แล้วก็ ปีหน้าก็ถ้ามีโอกาสเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันถ้าสถานการณ์อะไรดีขึ้นครับผมก็อยากเจอทุกๆคนครับ